ในที่สุดนะ เฮียชูชูวิทย์ของกระผมก็ไปแล้วจริงๆ
ค่ะ อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวาน
ฟังให้ดีนะ ชูวิทย์ก็ไปแล้วจริงๆตามรายงานข่าวของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไปแล้วจริงๆตั้งแต่เมื่อวานสิบเอ็ดโมงเศษ
ค่ะ ไปต่างประเทศนะคำว่าไปแล้วในที่นี้
สิบเอ็ดโมงเศษ
ค่ะ
ชูวิทย์ ใช้คำว่าถูก ถูกเข็นส่งถูกเข็นส่งสนามบินสุวรรณภูมิได้หรือไม่ เพราะเพราะเพราะ ไม่คิดว่าจะได้เห็นช็อตนี้นะเป็นช็อตที่ชูวิทย์ต้องนั่งรถเข็นต้องนั่งวีลแชร์
อ่า
เดินทางจากที่พักเดอะเดวิสหรือคอนโดแถวๆสุขุมวิทไม่แน่ใจ
ค่ะ
คืนวันซืน แกไป drop ที่เดอะเดวิสหรือคอนโดที่สุขุมวิทผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
เอาเป็นว่าจากที่พัก จะเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ สิบเอ็ดโมงเมื่อวาน ต้องนั่งวีลแชร์ไปไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพนี้มาก่อน ขึ้นเครื่องจะไปลอนดอน
ค่ะ
เมื่อถึงลอนดอนจะต่อเข้าสกอตแลนด์
อืม
จะ admit จะไปรักษาตัวมะเร็งระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสกอตแลนด์
ค่ะ
หมอที่นั่นคนหนึ่งเป็นลูกเขยของ
คุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์
อืม
เป็นลูกเขยที่แต่งกับลูกสาวคุณชูวิทย์ เป็นลูกสาวที่ได้กับเมียแหม่มแต่เลิกกันไปแล้วนะ
ค่ะ
โอเค เอากันให้มันทะลุทะลวงก็แล้วกันไปดูคลิปกันต่อไปนี้ครับเชิญครับ ดูแล้วก็เศร้านะ ดูแล้วก็วังเวง มันจุกขึ้นมาในหัวอกจริงๆเราไม่คิดเราไม่คิดว่าจะได้เห็นชีวิตในสภาพอย่างนี้
ก็ดูอิดโรยค่ะ
จากคลิปคลิปนี้เราดึงภาพนิ่ง มาให้ชมกันสองภาพเริ่มกันที่ภาพที่หนึ่งก่อน นะภาพที่หนึ่ง สาวสวยที่อยู่ข้างๆเฮียชู ก็คือน้องตะน้องตะก็คือ
คุณตระการตากมลวิศิษฏ์
ลูกสาวของคุณชูวิทย์
ค่ะ
ตะจะเป็นลูกคนเดียวที่ตามไปดูแลพ่อถึงที่สกอตแลนด์
อืม
นะรับทราบกันตามนี้ ไม่ชัดใช่ไหมฮะซูมเข้าไปใกล้ๆไปดูอีกภาพหนึ่งครับ ไปกันที่ภาพโอเคเห็นไหม เห็นไหมฮะ เห็นอาการ คอตกของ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 คุณชูวิทย์ไหมฮะเห็นอาการเสมือนนกบาดเจ็บของคุณชูวิทย์ไหมฮะอาการนกบาดเจ็บ มันปรากฏให้เห็นชัดเลย หนึ่งต้องนั่งวีลแชร์ไปสนามบิน
ค่ะ
สองต้องถือไม้เท้า สามนั่งคอตกสี่ดูสีหน้าสีตาดูภาษากายสิครับ ผมเข้าใจว่าภาพนี้ภาพเดียวอธิบายได้เป็นล้านคำอธิบายความเป็นชูวิทย์ณวันนี้ สรุปว่าเฮียชู ไปแล้วจริงๆตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ ก็ยังไม่มีกำหนดเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ
ขึ้นเครื่อง ไปลอนดอน
ใช่
ต่อไปที่สกอตแลนด์กระซิบนิดหนึ่ง
ยังไงดี
อังกฤษมีกฎหมายการุณยฆาต โอเค พูดทำไมวะเนี่ย
เล่าให้ฟังเฉยๆ
ก็ ไหนๆก็ไปละ เฮียชู คำเดียวสั้นๆจากใจของน้องหมาแก่ก็แล้วกัน ขอให้โชคดีครับเฮียชู
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณชูวิทย์ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้หลังจากที่มีการนำเสนอภาพนี้ตามสื่อต่างๆนะ
ครับ
คนก็ให้กำลังใจส่งกำลังใจไปถึงคุณชูวิทย์นะคะอืม
ครับ ครับครับ แต่เฮียชู เฮียชูควรจะภาคภูมิใจนะ อดีตของเฮียชู จะรวยมาจากอะไรก็ช่างมันเถอะ ทุกคนแม้กระทั่งหมาแก่มันก็มีสองด้านอยู่ในตัว เลือกที่จะจะสัมผัสหมาแก่สัมผัสสัมผัสเฮียชูในด้านมืดหรือด้านสว่าง ด้านบวกหรือด้านลบ
ค่ะ
ด้าน เลว ระดับนรกขุมสุดท้ายหรือสัมผัสด้านที่ อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
อดีตของชีวิตว่ากันไปแต่วันนี้ผมเชื่อว่าภาพที่สังคมจะจดจำได้คือภาพของ นักรบประชาชนถือดาบเดินนำหน้าประชาชนเข้าต่อสู้กับอะไรต่อมีอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
อืม เป็นหัวหมูทะลวงฟันนะ
นะ
ค่ะ
คนจะคิดถึงชูวิทย์มากเป็นพิเศษนับจากนี้เป็นต้นไปเพราะ เชื่อว่า มีประเด็นร้อนๆในสังคมที่รอคนกล้าที่จะถือดาบแล้วก็เดินนำหน้าประชาชน พูดได้แค่นี้
มีไม่กี่คนที่จะกล้าทำแบบนั้น